Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ไปเอา
Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
โอ้
you.
ยเฮ้เฮ้
Happy birthday.
เฮ้เฮ้
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday เย้ขอบคุณครับ ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้ข้าพเจ้ารวย
ไม่ร้องไม่ร้องไม่
นะขอให้ทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่อยู่รอบๆตัวข้าพเจ้านะครับร่ำรวยไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยไปด้วยกันครับผม สาธุ
บอสลืมขอให้หนูมีผัว
ขอให้นี้มีผลเร็วๆ
วันเกิดเขาไหม
คนหนึ่งอยากมีผัวคนหนึ่งก็อยากมี
ให้มีผลเร็วๆด้วย
เย้
เย้
คนเลย จะเก็บภาพอ่ะทุกคน
โอ้
เตรียมคิว
ไม่ต้องเสียเงินเสียทองหรอกโอ้
อ่ะเร็วพัดมาอวยพรพี่เด้หน่อยเร็ว
อันนี้ผมผมให้พี่
อ่ะถ่ายคลิปอยู่
ขอหนูขอให้พี่เดย์มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
พรไหนอันประเสริฐจงเกิดแก่พี่เดย์ในทุกๆอย่างแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีปัญหามีความเครียดอะไร
ครับ
นึกถึงพวกเรา พวกเราเป็นที่รับฟังที่ดีได้บอกแล้วค่ะ แล้วก็เบาหวานที่มีอยู่จงออกไป
เอ๊
ขอพี่เดย์ร่ำรวยมีความสุขมากๆนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ใครอวย
นึกถึงพวกเขานี่ยิ่งเครียดขวานะ
ใครใครต่อ ใครต่ออวยพรต่อแล้วอ่ะใครอวยพรต่อ
นี่รีบอวยพรสิมึงไม่ได้เคยอวยพรนะอีดอก
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
รักบอสนะ ขอให้บอสแบบสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทร
ครับ โอ้โห
ให้กับพวกเรายามาทุกๆคนตลอดไปขอบคุณสำหรับทุกๆ
ครับ
สิ่งทุกอย่างที่มอบให้พวกหนูนะ
ครับผมโอ้โหไม่ต้องหลอกขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณแม่
ขอบคุณครับ
สาวๆมาอวยพร
ไปถึงแล้ว
อ่ะแล้วถ่ายคลิปอยู่
ขอให้พี่เดย์มี
มาใกล้ๆ เข้ามาในคลิปเลยค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็อยู่กับพวกเราแบบนี้ตลอดไป
ครับ
เอาแล้ว
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ร้องอีกแล้วไม่ต้องร้อง
อ่ะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อย่าร้องอย่าเป็นลม
แค่นี้ก็รู้แล้วไม่ต้องอวยพรมากหรอก
เดี๋ยวไม่สวยไม่ต้องร้อง
มองตาก็รู้ใจแล้ว
เออ อย่าเป็นลมเด้อ
เช่นกันครับ
งั้นเดี๋ยวทอฝันอวยพรพี่เดย์บ้าง
อ่า
สวัสดีค่ะลูกเพจพิการเด็กชนำโชคนะคะทอฝันขอเป็นตัวแทนลูกเพจพิการเด็กชนำโชค ทุกคนนะคะ อ่าพรใดก็แล้วแต่นะที่คอมเมนต์มาอวยพรพี่เดย์นะคะ ไม่รู้พี่เดย์ได้อ่านหรือยังนะคะ
ยังไม่ได้อ่านเลยได้แต่กดไลค์ไปบางส่วน
อ่า ทุกคนนะคะฝากทอฝันอวยพรพี่เดย์นะคะก็อ่ามีแต่ลูกเพจนะอวยพรพี่เดย์ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ใบหวยไปร้อยงวดพันงวดนะคะแล้วก็ขอให้แม่นๆนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ขอให้พี่เดย์นะคะทอฝันอวยพรพี่เดย์นะคะ เติบโตในธุรกิจหน้าที่การงานไม่ว่าพี่เดย์จะจับหยิบจับอะไรขอให้ธุรกิจนั้นเติบโตเป็นร้อยเท่าพันทวีและบริษัทอ่าค่ายยามาขอให้แบบ go inter ไปเลยเกาหลีไปลิซ่าไปเลยนะคะ
ว้าว
สู่แบบนานาอารยประเทศไปเลยนะคะ
ครับ
นะทั้งไทยทั้งประเทศเพื่อนบ้านขอให้แบบว่าซื้อหนังพี่เดย์ไปฉายเลยนะคะขอให้พี่เดย์รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านทอฝันจะได้เกาะไปบุญไปด้วยนะคะและที่สำคัญนั้นนอกจากรวยแล้วขอให้พี่เดย์อายุยืนยาวนานนะคะ
ครับ
เป็นหมื่นหมื่นพันปีเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
Happy
birthday to you
กี่ขวบแล้วคะ
สี่สิบเอ็ดเต็ม
สี่สิบเอ็ดแล้ว
มุ่งหน้าไป สี่สิบสอง เออขอบคุณ
เดย์สุขภาพแข็งแรงรวยหมื่นล้านแสนล้านนะครับ
ครับ สาธุ
สาธุนะครับ
สาธุ
อะไรอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยินอะไรนะอะไรไม่ได้ยินเลย
นะ
เมื่อกี้คำสุดท้ายว่าอะไรนะ
อยู่บนโลกผลไม้กับน้องๆ
แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
อันนี้เอง
รัก
เอ้ยมีรักหรือเปล่า เออ
เออโอเคค่ะ number one ค่ะ
Number one
พี่เดย์ค่ะ
เออ
อวยพรให้ลูกเพจเพชรกล้าเด็กแชมป์โชคด้วยในคลิปนี้
ครับ วันที่ แปด นะครับ คือวันนี้นะ ผมอายุ สี่สิบเอ็ด เต็มนะครับ มุ่งหน้าไป สี่สิบสอง นะครับ บอกแค่นี้นะแล้วขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ร่ำรวยนะครับ รวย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 ตลอดไปโชคดีตลอดไปครับผม
ค่ะ ลูกโป่งข้างหลังนี้คุ้นคุ้นๆตานะคะ ลูกโป่งข้างหลังนี้ทำไมทรงมันคุ้นๆกันเนี่ย
มะละกอ
เออไอ้ทำไมทรงมันคุ้นๆนะคะ
แล้วใครจับครับอาจารย์
ใครเป็นคนทอฝันเป็นคนสร้าง จะทำให้พี่เดย์ใหญ่ยาวใหญ่ยาวนะคะ โอเคค่ะ
ครับผม
เดย์รักเพจทุกคนนะคะ
ครับรักทุกคนครับผม
ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจ
เฮ้ย
น่ารักไหน ไหนดู
เหมือนน่ะ
หันมาให้กล้องดู
เฮ้ย
special ที่สุดที่น้องๆ
มีกำนันรวยด้วย
เฮ้ย
เอมมี่แล้วก็ทุกๆคน
ไอ้ยเหมือนน่ะ
รวมหัวกันช่วยกันคิดว่า คือพี่เดย์รวยอยู่แล้ว เราไม่รู้จะเอาอะไรให้เงินทองพี่เดย์ก็มีมากมาย เราก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พวกเราทำจากใจแล้วเราก็ไปบีบคอที่ร้านว่าต้องทันงานมันเกิดพี่เดย์ด้วย
โอ้
และเอมมี่ก็มองว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เหมือนมาก
เหมือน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 มาก
พี่เดย์หันหันมาให้กล้องดูหน่อยค่ะ
มีหวยด้วยนะ มีหวย
มีลอตเตอรี่ด้วย
น่ารัก
นี่
ถือหวยใส่ทองเต็มตัวเลย กำนันรวยก็มีนะ
เออ
แต่กำนันรวยอ้วนกว่าตัวจริงนะเนี่ย ว่าอันนี้อันนี้ชุดแดงเสียชุดแดงอุ้ยมีเงินมีทองเต็มกระเป๋าเลย
เออ ไม่ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ
ดีใจที่พี่เด
ชอบชอบชอบ
อันนี้เป็นวัตถุมงคลรุ่นที่เราจะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะท
เพราะว่านี่อภินันทนาการ
สามกษัตริย์
กล่องอาหมู
ำว้าว
อ่ากล่องจากอาหมูเป็นเราแบ่งหน้าที่กันแต่ละคนแล้วก็ให้คุณฮันรอรับของแล้วก็พวกเราก็ช่วยกันเลือกรูปว่ารูปไหนที่พี่เดย์จะชอบที่สุดพวกเราก็เลยเลือกสามรูปนี้
มีด้วยเหรอพี่เดย์ใส่เสื้อแดงมีด้วยเหรอไม่เคย
มีมีใส่สูทใส่สูทสูทสูทสีแดง
ล่าสุดที่ถ่ายแบบคู่กับเอมี่
ใช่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 โอ้
เป็นความคิด
create ดี
ดิฉันชอบ
เดี๋ยวให้พี่เดย์ตั้งชื่อรุ่นนะว่ารุ่นอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำจำหน่ายเดี๋ยวหาอาจารย์ดังๆเออรุ่นโชคดีอย่างเดียวนะ
อันนี้รุ่นกำนันรวย
เออเฮ้ยเหมือน
อันนี้ส่งมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
เหนือเหนือ
ลำปาง
จากเหนือเลยเหรอ
ใช่สั่งมาจากภาคเหนือ
อ่ะแล้วไม่บุบไม่อะไรไม่ไม่เบี้ยวไม่อะไรเหรอ
ไม่ไม่อันนี้เป็นความคิดของพวกเราวันที่พวกเราแอบไปถ่ายละครสั้นกัน
อ๋อเหรอ
ใช่
เราเครียดมากอะว่าเอาอะไรให้คนรวยดี
เออ
จริง
เอ้ยเหมือนน่ะ
ชอบไหม
ชอบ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 เหมือนเลยแหละ เหมือนเลย
แต่หนูว่าพุงมันเบาไปหน่อยนึง
หนูก็ว่ามันไม่เหมือนพุงนะตรงพุงอ่ะ
ข้างล่างนี่เขาเขายึดแน่นเลยใช่ไหมข้างล่างยึดแน่นไหม
ไม่เรายึดเอง
อ๋อ
จะมาใส่กล่องที่
เดี๋ยวเราอาจจะต้องซื้อไอ้นี่มาติดให้มัน
กาว กาวให้มันแน่นข้างล่างเนาะ
เดี๋ยวนี่คือยังไม่สมบูรณ์เหรอฮะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนสุดเลย
ยังไม่สมบูรณ์
ไม่ที่ถือลอตเตอรี่เนี่ยเหมือนสุดค่ะ
ถ้าคุณฝันอยากถ่ายชัดๆเอาอันนี้ออกได้
ได้ไม่เป็นไรค่ะอ่าอ่าระวังนะ ระวังนะระวังนะเออนี่
อืม
ซูมลอตเตอรี่ซิเผื่องวดนี้ออก
อ่าลอตเตอรี่อันนี้เป็นเบอร์อะไร
ตัวกำนันรวยจะล่วงนะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อไม่ได้ว่าไม่ได้ยึดอันนี้ไม่มีเลขเนาะทำเป็นแบบเบอร์เบอร์
มันมีปักอยู่เฉยๆครับ
เออ
มันยังไม่มันยังไม่ติดกาวมันปักเฉย
เออโอเคค่ะ
สวย ชอบชอบชอบ
เออ
ชอบชอบชอบ
เนี่ยนะเซอร์ไพรส์ของจริง
นี่
นึกว่า
เออเนี่ย
นึกว่าจะไม่มีเค้กแล้วใช่ไหมนึกว่าจะไม่มีเค้ก
แบบนี้ซื้อพงเสื้อผ้าอะไรมีหมด
มีหมดแล้ว กระเป๋า
ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้คน
กระเป๋าเอาไปอะไรไปซื้อเขาใช้ไปเป็นแสนสองแสน
หลักแสน
ไม่พอ
ทองก็หลักแสน
ขนาดรองเท้าแตะยังหลักหมื่นนะคิดดู
รองเท้าแต่หลักหมื่น
เราก็เลยอันนี้แหละเราคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่น้องๆ
นี่ถ้าหนูเรียนปั้นทันหนูปั้นให้เองแล้ว
หนูจะทำเค้กให้เองแล้ว
โอ้ ย
ไม่เค้กไม่เอา
อ่าน่ารักจริงๆเลยกำนัน
น่ารักเนาะน่ารักเนาะ
มากได้ข่าวว่ามีอ่าเอมมี่ให้ลอตเตอรี่มาด้วยใช่ไหมพี่เดย์
ใช่ใช่
เลขอะไร
อยู่ในถุงทองอันนี้พร้อมกับทองอยู่ในนี้นะครับก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะเราจะโชว์ลอตเตอรี่ก่อนล่วงหน้าเลยเนาะ
อ่า ใช่
ก็ยังที่ยังไม่ได้หมุนปิงปองเลยนะ
ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากครับอ่านี่คือใบใบแรกนะครับนี่คือใบแรก
หนึ่งเจ็ดออกไปแล้ว
อ่าใบแรกนี่คือใบที่สองครับ
สองสองสาม
ซึ่งตอนที่เขาหยิบลอตเตอรี่มาเนี่ย เขาไม่ทราบว่าผมเกิดปีสองสามหรือปีลิง
สองสองห้าสองสามใช่ไหมคะ
ใช่เกิดปีสองสามนี่ก็เป็นปีเกิดผมพอดีเลยนะครับซึ่งก็ครบรอบสี่สิบเอ็ดปีเต็มย่างเข้าสี่สิบสองนะครับ ก็ ไม่รู้ลองหาซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่งงเลยนะ
ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วถ้าเกิด
มันคือสามใบนะอันเนี้ย
ใช่ถ้าสิบแปดล้านน่ะถ้าออกรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกสี่สี่สองสองสองสาม
ไม่
คิดเลยนะ
ดูก่อนเอมมี่เขาเขียนชื่อไว้ข้างหลังหรือยัง
ยังไม่ได้เขียน
เอมมี่
โอ้
กลายเป็นว่าขึ้นเงินไม่ได้เอมมี่เป็นเจ้าของอะไรเงี้ย
เฮ้ย ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งนี่แบบกรี๊ดเลยนะเนี่ย
เอ อ
แล้วเมื่อกี้พอเปิดลอตเตอรี่มาสักพักลูกลูกโป่งแตกโป้ง
ใช่ก็แตก ไม่ถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้จริงๆนะสิบแปดล้านจริงๆนะข่าวครูปรีชาลอตเตอรี่เนี่ยไม่ได้แล้วนะต้องเป็นข่าวหวยหวยครูปรีชาต้องหลบให้นะต้องเป็นหวยเอมมี่นะคะ หวยเอมมี่แทนนะคะหวยหวยพี่เดย์กับเอมมี่แทนนะคะ
อ่า อ่า
อ่า
นะครับก็
เราถึงต้องบันทึกวิดีโอไว้ก่อนว่าอันนี้คือพี่เดย์ได้สิทธิ์โดยชอบธรรมแล้วใช่ไหมคะเบอร์นี้ไม่สามารถมีใครทวงได้เราต้องอัดบันทึกไว้ส่งให้ทนายเจมส์นะคะอันนี้นะคะว่าเอมมี่ไม่สามารถทวงสิทธิ์ได้แล้วนะคะโอ้ยกให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วใช่ไหมคะ
นะ นะ
ใช่ไหมคะ
นี่
ไม่ไม่เอมมี่รู้อยู่แล้วว่ายังไงพี่เดย์ก็ต้องให้เอมมี่อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าทุกวันนี้พี่เดย์ก็ให้มากกว่า ให้มากกว่าลอตเตอรี่ที่กำลังจะถูก
ใช่ไหม เออนะโอเคเราต้องบันทึกไว้เป็นหลักฐานกลัวจะเป็นหวยอลวนนะคะโอเคค่ะ
ครับผมก็แบ่งปัน ครับผมโชคดีครับ
ค่ะ